Happy birthday เด็กน้อยอือ
โอ้เย่
ของขวัญจากพ่อนะ
หมาละคะหนูอยากได้หมา ฮะ แต่พ่อสัญญากับหนูแล้วนี่
เย้ เอ่อ แต่การเลี้ยงหมาเราต้องมีความรับผิดชอบนะ
หนูอยากได้หมาอยากได้หมา โอ้ เฮ้ย ฮะ โอ้ฉันรู้ว่าพ่อต้องต่อต้านแต่ฉันทิ้งแกไว้ที่นี่ไม่ได้อ่ะมามามา ฮะพ่อไม่ควรเห็นเราพร้อมไหมซาร่า ฮะไปกันเถอะ หืมฮะฮะ ฮะ
หืม เว้ยโอ้แว่นตาของฉันเฮ้ยหอ ฉันไม่ชอบหมา อ่า <laughs> แค่ของเล่นนี่นะ <laughs> ของเล่นของเล่น
ฮะ
<laughs>
เกือบไปแล้ว ฮะ โอ้เออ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 โอ้ ฮะ แกไปไหนแล้วเฮ้ แกอยู่ไหนน่ะ ฮะเฮ้เราทำได้ไปห้องของฉันกัน
ฮ่า หากลิ่นอะไรเนี่ย
เด็กดี ฉันต้องซ่อนแกไว้ที่ไหนสักที่ ฮะ โอ้อ่าฮะ อ่าโอ้ ฮ่า ฮ่าไงคะพ่อ เออ เออมีอะไรหรอคะพ่อ
อืม อ่าลิลลี่ไปล้างเท้าบ้างอืม
ฮะอะไรนะ ใส่แค่วันเดียวเองนะว้าว ฉันควรอาบน้ำให้แกนะฮะไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ฮะซาร่าแกพร้อมไหม อืม
ลิลลี่
ฮะ เออเออพ่อหนูสระผมอยู่ขอห้านาทีนะห้านาทีอืมฮะ รู้แล้ว
ลิลลี่
แฮ่พ่อคะฮะ ฮะอุ๊ยฮะ ฮะอู้ เออ แกหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออเออเออ ฮ่าแชมพูสำหรับลูกผู้ชายตัวจริง
อ้าวฉันดีใจนะที่ฉันได้เจอแกอ่ะฮะหืมหืม อืมอืมหืม เกิดอะไรขึ้นหรอซาร่าฮะ โถโอเคมาสั่งอาหารหมาให้แกดีกว่าหืม โอ้พรุ่งนี้จะมาส่งถึงที่เวลาเก้าโมงเช้าสินะหืม อ่าฮะ อรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อ
รองเท้าพ่ออยู่ไหน
ฮะเออเออไม่รู้ค่ะ อืม <gasps> นี่แกทำอะไรเนี่ยเออเออเออ หยุดนะเอามานี่เลยหืมอืม ฮะ
โอ้ขอบใจ
ฮะ
ลิลลี่ไทพ่ออยู่ไหน
<gasps> โอ้ยอือ ขอบใจ <laughs> เน็กไทของพ่อค่ะพ่อทิ้งของเกลื่อนกลาดไปหมดฮ่า
ลิลลี่สูทของพ่ออยู่ไหน
อ๋ออืม อ่า เออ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  อืมอ่า หนูคงเครียดนะคะผมก็เลยร่วง <laughs> ส่งอาหารสุนัขค่ะ
อ๋อแต่เราไม่มีหมานะครับ
โอ้
เหรอ
แค่ตุ๊กตาน่ะ
โทษนะครับ
เออบาย
เฮ้ยอาหารหมาเหรอลูกมันแค่ตุ๊กตาเองนะ
เดี๋ยว โอ้ หวังว่าพ่อจะยังไม่กลับมานะ เฮ้ยมานี่มา <laughs> ใช่ <laughs> อ๋อ ซ่อนไว้ที่ไหนดีนะ เออโอ้หืมเนาะ <laughs> เออฮะอืม perfect โถเฮ้ย อยากออกไปเดินเล่นหรอฮะไปกันเถอะ อ๋ออืมอืม
Hmm.
โอ้ ไม่นะ เออเออ ดูเหมือนว่าต้องหาบ้านใหม่ให้ซาร่าแล้วล่ะ
อืมซีเรียลรสราคารสชาติแปลกๆนะอืมแต่พ่อชอบมัน
อ๋อ อ๋อ อะไรนะเออ <gasps> ดูสินี่เพื่อนบ้านของเรานะสวัสดีค่ะคุณสมิธ
ไงสวัสดีซื้อหมามาหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปกัน
ฮ่า โอ้ไงลิลลี่
สวัสดีค่ะพ่อ
เดินเล่นอยู่หรอ
เออ
ใช่แล้วอากาศบริสุทธิ์ดีต่อสมองนะโห
เออใช่ โอ้ไม่นะพ่อต้องจับได้แน่เออไม่รู้สิคะไปก่อนนะโอ้บายค่ะพ่อ
เจอกัน
อ่า โอ้โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ไม่หยุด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  เหนื่อยจังเลย <gasps> ทำความสะอาดหรอ ก็คงต้องทำแหละนะ อู้ เสร็จแล้ว
ว้าว ลูกทำความสะอาดบ้านเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโห
อ่า เอออ๋อ เออ
โอ้ไงเพื่อน
สวัสดีหาลูกสาวคุณลืมไว้นะ
หนูไม่ได้เลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงหมา
โอ้เราไม่ได้เลี้ยงหมานะ
หา นั่นอะไรนะ
เขารักเธอแล้วเขาก็ย้ายไปเมืองอื่นแล้วไปเมืองอื่น แกเป็นอะไรไปเนี่ย พรุ่งนี้ต้องโทรหาหมอแล้ว
ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะบ้าเลย
หวัดดี เด็กดีอยู่ไหนนะ
เอ่อ
โอ้เออหนูเรียกมาเองแหละค่ะรู้สึกปวดหลังไปกันเถอะ
หาเกิดอะไรขึ้น หืม เออหมอครับทุกอย่างโอเคไหม
ที่หางบาดเจ็บนิดหน่อยแต่เธอไม่เป็นไร บาย
หางเหรอ
โอ้ โอ้ซาร่าฮะ ฮะ เย้ โอ้
Not what you expect. La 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 la, life is perfect. Da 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 da, nevertheless, you deserve the best.
อ่าฮะ ไปคาบมา
โอ้
หมาของคุณหอนเมื่อคืนมันรบกวนการนอนหลับของผม
เราไม่มีหมาเลิกยุ่งกับเราได้แล้ว
แต่หมาคุณ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ หอ บอลของหมานี่เลลลี่ต้องซ่อนอะไรไว้แน่ๆกลิ่นเหมือนหมาเลย
ฮะเกิดอะไรขึ้นคะพ่อ
อืม อืม ฮะ ฮ่าเจอแล้ว เอ่อ
เอ่อทุกอย่างโอเคไหมคะ
แน่นอน
ฮะ เฮ้แกอยู่ไหนน่ะ อรุณสวัสดิ์เจ้าหมาน้อยของฉัน ฮะ
ลิลลี่ตื่นได้แล้ว อ่าตื่นสิลิลลี่ตื่นได้แล้วลิลลี่ตื่นสิ Good morning ลิลลี่
อรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อ
หืมหยุดเลย อ่าฮะ เฮ้ย
เอ่อพ่อ
เออ ฮะ
อะไรของพ่อคะเนี่ยฮะ
เออ สงสัยนอนไม่พอ
เอออืม อืม ซาร่าอยู่ไหนเอ่ย <gasps> โอ้อยู่นั่นไง
อืมฮะ
เอ๊ะ <gasps> ไม่
อืมฮะ อ่าฮะจับได้แล้ว
โอ้ไม่
ลูกโกหกพ่อมาตลอดเลยสินะ
หนูขอโทษค่ะพ่อ
หนูไม่ควรโกหกพ่อแม่เฮ้ย
ไม่ยุติธรรมเลย
มานี่มามา มาเลย ไปซะ ไปสิ ไปเดี๋ยวนี้ไป ไป หอ อ๋อเดี๋ยวนะไปไหนแล้วเออเอิมไปไหนแล้ว
พ่อทำมันหายได้ยังไง ฉันคิดถึงแกนะ
หา
อ๋อ หรอ
ฮะ
เธอไม่มีหมานี่นะ
ใช่ฉันไม่มีหมา ไม่มีอีกแล้ว
หา
โอ้เป็นทริปที่ยาวนานจริงๆฮะโอ้ ไงจ๊ะโอ้แกน่ารักจริงๆเลย รู้ไหมว่าลูกสาวฉันอยากได้หมามากมาด้วยกันมะมาสิ <laughs> โอ้ไงคุณสมิธ
หา หมา พวกเขาไม่มีหมานี่
เออขอโทษนะลูกรัก
พ่อมันอยู่กับหนูแล้วมีความสุขมากนะ
โถ ลูกรัก
ฮะโอ้
หอ โอ
หมาน้อยฮะ
้หอ
อืมโอ้หมาหาบ้านใหม่น่ะให้มันอยู่กับบ้านเราไปตลอดแล้วกันนะคะพ่อ
เออ
หือไม่เอานะ
เฮ้ยก็ได้ก็ได้
เย้
อืม
ขอบคุณค่ะไปเดินเล่นกันเถอะ
เฮ้ย
เออ เออเอออีเออโอ้ ฮะเออที่รักคะ
หอมันอร่อยนะอืม
นายมันคนโกหกทำไมไม่อ่านใจฉันบ้างเราเลิกกัน
โอ้ย อืม เธอทำแบบนี้อีกแล้ว หา เจ้าแมวเหมียวน้อย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ น่ารักจังหืมต้องการบ้านเหรออืมอยากให้แกมาเป็นแฟนฉันจัง อ้า
เหมียว เหมียว
เอ้ยเฮ้อเธอเป็นใครน่ะ
เหมียว
เอ่อดูเหมือนความต้องการฉันจะเป็นจริงนะอ่าเธอหิวแล้วใช่ไหม
เหมียว
อ่าอืมก็ได้ อ้าย หา คิดถึงเธอจัง เฮ้ย อืม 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 ฮ่า นานาฮูฮู นานานาเฮ้ย
เหมียว
เฮ้ยเจ้าแมวน้อยเธอต้องการอะไรจากฉัน
You're driving me mad, me for snacks to eat. Chocolate bars and cookies, peanut paste. So many yummy treats you have refused to taste.
อืม หา
Meow meow every day we got this going.
ตาดา <laughs> ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันกลับมารอก่อนนะ
หืมฉันไม่อยากให้ปิดประตูอ่ะ
ดึงดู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 หืม อืมดูเหมือนมีบางคนอยากจะอาบน้ำนะเนี่ย
เหมียว
มานี่เลย เฮ้ย
พระเจ้าแมวช่วยฉันทีขนของฉันเปียกหมดแล้ว
อืม อ่า
ฉันต้องจัดการกับอารมณ์บูดนี่ มันไม่ควรรบกวนฉันสิ ฉันจะถูก้นกับมัน สิ่งนี้มีไว้เพื่อฉันเลยนี่โอ้สิ่งล้ำค่าของฉัน
เฮ้ยเธอเห็นมือถือฉันไหมเอ๊ะโหโอ้เจ้าแมวเหมียว
เหมียว นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของวันนี้ฉันสมควรได้รับมัน
ลิลลี่นี่เธอบ้าไปแล้วหรอนั่นมันปลาที่ฉันรักนะห้ามแตะต้องแพทริกอีกนะ
เหมียว นายควรเลือกว่าใครเป็นเพื่อนร่วมห้องคนโปรดนะ เหมียวขอเข้าไปหน่อย
อยากออกไปหรอ
ขอเข้าไปทีเหมียว ว้าวแต่ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
อ่าติ๋งตองเฮ้ยเฮ้ยเออ
นี่ครับ มาส่งของครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
อืม
หา
โอ้เหมียวนั้นมันกล่องที่ดีที่สุดเลื
อ
ย
ม
ฉันชอบมันพอดีตัวเลยเหมียว
อ่าโอเคงั้นฉันส่งคืนร้านนะ
Life is perfect. Da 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 da. Nevertheless, la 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 la. Life is perfect. Da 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 da. Not what you expect. La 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 la. Life is perfect. Da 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 da. You deserve the best.
แบบนี้ของกล้วยๆเลยสิ ระวังให้ดีเจ้านีโม่
เหมียว
<laughs> มานี่มาเจ้าแมวโง่แค่ล้อเล่นนะตอนหลับแล้วก็น่ารักดีแฮะ เออฉันอยากเป็นสไปเดอร์แมนจังแฮะ เฮ้อ ปล่อยยายออกมาสิเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีทางสำเร็จหรอก
หา เฮ้ย เฮ้ย
งำ เหมียว
เฮ้ย อืม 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 ใครน่ะ
ขอโทษนะ ฉันทำตัวไม่ดีเลย มาเริ่มกันใหม่ได้ไหม
แอนเหรอ
อะฮะ โอ้ แมวน้อยน่ารัก โอ้
เขาเป็นของฉันนะ
เอ่อดื่มกาแฟกันไหม
ฮะ โอเค นี่ของนายจ้ะ
เธอเสร็จแน่ฮึ
เธอตลกจังเลย <laughs> รู้ไหมฉันดีใจที่เธอกลับมานะ อืม
คริส ฉันมีความสุขมากเลย
อืม
โอ้ แมวน้อยเด็กดี
เธอน่ารักมากเลยล่ะ
โอ้ น่ารักจริงๆเลย
อืม อืม อืม
น่ารักงั้นเหรอ เจอนี่หน่อยเป็นไง
โอ้
<laughs> เสียงอะไรน่ะ
โอ
หา
้
ลิลลี่ เจ้าแมวดื้อทำไมเป็นแมวนิสัยเสียแบบนี้เนี่ย เฮ้
เออไม่เป็นไรแมวน้อยแค่เล่นเองน่ะ
ย
กลิ่นอะไรเหม็นๆน่ะ แหวะ
ไม่ใช่ฉันนะ กลิ่นมาจากไหนน่ะ หอ
อี
หอ
เหมียว
อี ใครเป็นคนทำ
อ๋อ
คริสนั่นก็แค่หัวใจเอง
ใครใครเป็นคนทำ
เดี๋ยวฉันล้างเอง
เหมียว
อืม
แมวนี้ปัญหาเยอะจริง
เหมียว ยายปีศาจร้ายฉันว่าแล้วเหมียว
โอ้ น่าหงุดหงิดชะมัด ต้องล้างออกแล้ว แมวโง่ โอ้ หา ฮะ ถ้าอยากลองดีแล้วก็ ได้เจอดีแน่ เฮ้ย
อ่า
คริสช่างเป็นเวลาที่ดีจริงๆ แค่นายกับฉัน
ฉันก็รักเธอนะ
โอ
อื้ ม
เหมียวเธอกำจัดฉันไม่ได้หรอก
อื
โถเจ้าแมวน้อยอืม
ม
งั้นเราทั้งหมดมาดูหนังด้วยกันนะ
ก็ได้
อืม
เหมียว
ทนไม่ไหวแล้วนะ
ฮึม
แอนคุณย่าบอกให้ฉันไปหาเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้เช้าดูแลแมวให้ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วง เราเข้ากันได้ดีเลยล่ะ บ๊ายบาย
เจอกันนะ
ฝันดีนะแอน เหมียว มาเริ่มปาร์ตี้กันเลย ใครน่ะ คริส นายหรือเปล่า เสียงเพลงน่าจะช่วยให้ฉันผ่อนคลายได้นะ ว้าว เธอเต้นได้ด้วยเหรอ ลิลลี่ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ อืม เป็นคืนที่ห่วยจริงๆ ฉันเกลียดแมวนี่ อืม เออ เล่นแบบนี้ใช่ไหม เยี่ยม ได้ผล โดนไปซะแมวโง่ เออ คริส
อรุณสวัสดิ์แอนอรุณสวัสดิ์ลิลลี่หา
คริสฮัชชูฮัชชู ฉันแพ้แมวน่ะ สงสัยจะเลี้ยงเธอไม่ได้แล้ว
เออเข้าใจแล้ว เฮ้
โอ้ คริส
อ หา
คริส ฉันว่านายไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
หา อืมขอโทษนะลิลลี่ แต่มันจำเป็นต้องทำจริงๆ โอ้ไงพวก ฉันมาตามที่ประกาศอ่านายยังขายแมวอยู่ไหม อ่าขายสิ เธอชื่อลิลลี่ ลิลลี่ชอบดูทีวี ลิลลี่เป็นแมวที่น่ารักจัง ช่วยแปรงขน แปรงฟันและตัดเล็บให้เธอด้วยนะได้โปรด แล้วอย่าลืมให้อาหารเธอด้วยนะ
บ๊ายบายลิลลี่ เหมียว
กินให้อร่อยนะลิลลี่ ลิลลี่เหรอ เฮ้ยแมวน้อยมาเล่นกัน อู้มานี่แล้ว
เย้เย้ฉันชนะ อะ โอ้ อ๋อ คริส ไอ้ยะ คริสไม่เอานะ หืม
พอเถอะแอน
อืม โอ้คริสฉันมีของขวัญให้นายด้วย
ให้ฉันอยู่คนเดียวเธอแอน อืม อืม หาลิลลี่ฉันคิดถึงเธอจัง
เหมียว เหมียว
แต่แอนเธอแพ้แมวไม่ใช่หรอ
เออช่างมันเถอะมาถ่ายรูปรวมกัน
หา
เหมียว โอ้คริส ฉันมีความสุขจังที่เราทุกคนได้อยู่ด้วยกันวันนี้
ฮ่าใช่ ฉันก็ด้วย